กรณีของกลุ่ม JMART สักหน่อยเมื่อวานนี้มี Analyst Meeting นะครับ
ครับ
สำหรับผู้บริหารในกลุ่มกิจการร่วมกับนักวิเคราะห์หลายสำนัก เราได้ไปหยิบยกเอาบทสรุปจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมานะครับ
ครับ
ที่ได้เปิดเผยภายหลังการเข้าร่วมประชุมนะครับในส่วนของ Analyst Meeting อ้างอิงข้อมูลจากคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยา ซี อี โอ ของ JMART นะครับที่ก็เพิ่งจะเข้ามาให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ
ครับ
โดยคุณอดิศักดิ์ก็ส่งสัญญาณนะครับแล้วก็กล่าวแสดงความมั่นใจต่อเป้าหมายผลประกอบการนะฮะภาพรวมในช่วงของไตรมาสสี่แล้วก็ทั้งปีนี้เนี่ยว่าจะเติบโตอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลประกอบการในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ตั้งเป้านะฮะว่าจะเติบโตอีกอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โดยจะมีแรงหนุนนะครับที่เกิดขึ้นทั้งจาก Organic Growth ก็คือการเติบโตจากโครงสร้างธุรกิจภายใน
ครับ
นะของธุรกิจปัจจุบันที่มีอยู่
อืม
ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการเป็น exponential growth ด้วย
เออ
อันนี้ภายในนะ
ครับ
มันอยู่ในช่วงของการเติบโตแบบก้าวกระโดด
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของ inorganic นะฮะที่เข้ามาเพิ่มเติมจากธุรกิจภายนอก
ครับ อืมอืม
ที่ JMART เนี่ยจะไปทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ ซื้อเข้ามา
ครับ
ยกตัวอย่างล่าสุดกรณีของสุกี้ตีน้อย
อืม
นะฮะที่ผลประกอบการก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นได้เป็นเท่าตัว
อืม
จากงวดปี หกสี่เนี่ยมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ครับ
แล้วก็มองภาพไปถึงช่วงปีหน้า JMART ตั้งงบลงทุนไว้อีกประมาณ สามพัน ล้านบาท
ครับ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาดีล เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมอีก สามถึงสี่ ดีล
อืม
นะฮะแน่นอนว่าการคัดเลือกนะฮะการลงทุนเนี่ยก็จะเน้นไปที่ธุรกิจนะที่สามารถสร้าง synergy ร่วมกับกลุ่มได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น JMART นะครับด้วยราคาเป้าหมาย หกสิบห้า บาทครับ
อืมนะครับ ดูจากราคาเป้าหมายนี่upside เกือบเกือบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะดูราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ
อืม มีเพิ่มเติมนะฮะนอกเหนือจาก JMART ก็จะมีในส่วนของ เจ เอ็ม ที
ครับ
นะฮะที่ก็เกิดจากการประชุมในงานเดียวกันนี้นะครับ
อือฮึ
บัวหลวงก็ระบุว่ายังคงมีมุมมองเชิงบวกเหมือนเดิม
ครับ
สำหรับแนวโน้มช่วงไตรมาสสี่ปีนี้นะครับมองว่า เจ เอ็ม ที จะสามารถทำกำไรได้สูงสุดโดยรับปัจจัยบวกมาจากธุรกิจ เจ เค เอ เอ็ม ซี ที่ไป Joint Venture ร่วมกับธนาคารกสิกรไทย
ครับ
นะจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสจะปิดยอดหนี้ณสิ้นปีนี้ได้ที่ระดับสูงถึง ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกัน
อืม
เบื้องต้นกำหนดคำแนะนำซื้อนะครับหุ้นเจ
ครับ
เอ็ม ที ด้วยราคาเป้าหมาย แปดสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ
อืมนะครับ ก็upside อยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าทั้ง JMT และก็ JMART เนี่ยก็ถือว่า upside เนี่ยสูงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับราคาเมื่อเทียบกับปัจจุบันนั่นเองนะครับ